สวัสดีวันที่ 14 กุมภาเนาะจ้ะ วันแห่งความรักเนาะจ้ะ ความรักที่บริสุทธิ์นี่มันสามารถดลบันดาลให้เฮาได้สมดังปรารถนาเกือบทุกประการเด้พี่น้อง อันนี้ก็เป็นพิธีขึ้นบ้านใหม่ของไคซ่าเนาะจ้ะ พระครูเพิ่นก็กำลังทำพิธีให้เนาะ ไคซ่าก็พาแม่มาทำพิธีตามประเพณีบ้านเฮาล่ะจ้ะ ขึ้นบ้านใหม่ให้อยู่ดีมีแฮง มีแต่ความสุขกายสุขใจ อยู่บ้านหลังนี้ดี อยู่แล้วร่ำรวยเนาะจ้ะ พอเสร็จพิธีกะพากันหาเฮ็ดกับข้าวกินเนาะจ้ะ กะเนาะกับพี่น้อง แม่กับน้องสาวหล้า น้องเขยหล้ากับหลานเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นรถคันเก่าที่เฮาใช้เนาะจ้ะ เป็นพาหนะ กับหมาสองโต ตอนนี้ก็ต้นกล้วยต้นนี้ก็ปลูกใหม่ๆ ก็ยังต้นน้อยอยู่เนาะ เตรียมกินข้าวแลงหน้าบ้านแหละพี่น้อง กินข้าวแลงเสร็จก็นอนอยู่บ้านไคซ่าแล้วเนาะจ้ะ แม่ก็ตื่นเช้าขึ้นมา แม่มีความสุข เพิ่นก็ออกกำลังกายกับหมาคู่ใจเพิ่นนั่นแหละจ้ะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็บ่ได้อยู่กับเฮาแล้วเด้ สองโตนี่ ก็เป็นความฮักเนาะจ้ะ ที่ไคซ่ามีให้กับทุกๆคน เห็นเพิ่นมีความสุข เฮาก็มีกำลังใจ พื้นที่เป็นซีเมนต์เนาะจ้ะ เวลาฝนตกน้ำขังก็สิเป็นตะไคร่น้ำ แล้วก็น้องก็บ่ได้ค่อยเข้ามาเบิ่งให้ เพราะว่ามีคนอยู่เนาะจ้ะ ก็บ่ได้ขัด บักหุ่งต้นนี้มันสูง ไคซ่าก็ตัดออกแล้ว ย้านมันล้มไปถืกเพื่อนบ้านเนาะ เวลาหน้าฝนลมแฮงซี้ ตรงพื้นบ่อนนี้น้ำก็ขังเด้จ้ะ เวลาฝนตกแฮงเนาะ ไคซ่าก็อยากสิปูเนาะ โครงการต่อไปก็อยากปูซีเมนต์ขึ้นสูงแหน่ แล้วก็ปูกระเบื้องภายนอก คงจะเป็นการแก้ปัญหาได้ดีอยู่จ้ะ คนสวนพี่น้อง
Lagarbete.
<laughs> เพิ่นขัดอันนี้ ขัดกำแพงเฮือน มื้อนี้ก็สิกินอาหารเช้าเสร็จแล้วก็สายๆ นี่ก็สิพากันตัดต้นไม้เนาะพี่น้อง ตัดไปได้สักพักแล้วล่ะ เพราะว่าบางอันมันก็บ่ได้จำเป็น เฮาบ่ได้อยู่นี่ตลอดเนาะ ไคซ่าก็เลยว่าสิเฮ็ดใหม่ เอาข่าหลังบ้านออก ทำสวนแล้วเพิ่นก็ว่าแม่กับน้องสิเข้ามาเล่นนำ เพิ่นก็ไปซื้อของเด้พ่อใหญ่อ้วน ไปซื้อกุ้งเนาะจ้ะ ของโปรดคุณแม่ ยายอยากกินเมี่ยงกุ้งเนาะ ลาวมักจ้ะ ก็พากันไปซื้อมาไว้รอ บ้านไคซ่าอยู่ใกล้โลตัสเนาะพี่น้องก็ไปง่ายแค่ขี่มอไซค์ไปแป๊บเดียวก็ถึง ยายละมักกินเมี่ยงกุ้งเนาะบังเอิญไปเจอ เขากำลังวางขายพอดีเลยมี6ถุงพ่อใหญ่อ้วนเหมามาหมด ย้านบ่ครบครอบครัวเนาะเพราะครอบครัวใหญ่เนาะ น้องสาวหลาน้องเขยหลาหลาน2คนก็กิน หลาย มีความสุขทุกครั้งเนาะจ้ะที่ได้มา กลับมาบ้านเฮากลับมาเมืองไทยได้กินอาหารพื้นบ้านที่อยู่เมืองนอกมันแพงเนาะจ้ะบักหุ่งนี่แพงแพงอยู่สวีเดน แต่ว่าพอมาบ้านเฮานะโอ้ยหลายถูกๆตกแลงแม่มาถึงบ้านแล้วก็ พากันปาร์ตี้หน้าบ้านเนาะจ้ะ พาแม่กินเมี่ยงกุ้งที่ไปซื้อมาไว้ละ คุณยายมีความสุขเนาะจ้ะลูกหลานก็มีความสุขไคซ่าก็มีความสุขเห็นแม่มีความสุข มันก็มีกำลังใจสู้ต่อไปเนาะจ้ะคนไทยไกลบ้าน เฮาก็มาเพื่อสิ่งนี้แหละอยากให้ครอบครัว มีชีวิตที่ดีขึ้นไป ก็ต้องจากบ้านมาเนาะจ้ะ นานๆทีได้กลับบ้านทีก็ ทำในสิ่งที่ ทุกคนมีความสุขเฮาก็มีความสุข นี่ก็เป็นพลังแห่งความรักเนาะจ้ะรักที่บริสุทธิ์โดยเฮาบ่หวังสิ่งใดจากเขาแค่หวังให้เขามีความสุข ทุกอย่างก็สามารถเกิดขึ้นได้เนาะจ้ะมันก็เป็นกำลังใจ สำหรับคนไทยไกลบ้านเนาะจ้ะแม่มีความสุข คนรอบข้างที่เฮารักมีความสุขก็ เฮาก็มีความสุขที่ มีกำลังใจที่สิต่อสู้ไปเนาะจ้ะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศยามมื้อแลงเนาะ ส่วนบ้านแม่ไคซ่าก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยเด้อจ้ะก็ support แม่ พยายามซอยให้เลาได้อยู่มีที่อยู่ดีขึ้นแล้วก็มียานพาหนะที่ เดินทางไปไสสะดวกสบายน้องสาวหลาพาไปหันมานี่เนาะจ้ะก็ คอย support เนาะช่วยกัน support ให้แม่ได้ อยู่มีความสุขคือกันเนาะจ้ะถึงแม้ไคซ่าสิไปซื้อบ้านอยู่ในตัวอำเภอแล้วก็ตามแต่ก็บ่เคยปล่อยให้แม่ได้อยู่ลำบากเด้จ้ะรถเลาก็มี ขี่สะดวกสบายเนาะน้องสาวหลาพาขี่ไปหันมานี่ยามเลาสิไปธุระ เพิ่นก็มีความสุขของเพิ่น ตามภาษาคนสูงอายุเนาะจ้ะทำสวนนี่สวนลำไยของเราเราภูมิใจนำเสนออย่างคักพี่น้องเราปลูกผักหวานไว้ หลายต้นอยู่แต่ว่าตอนน้องสาวหลาเลี้ยงแพะเนาะก็กินของเราไปหลายเหลือยังอยู่8ต้นพี่น้องก็ได้เก็บกิน ปง ออกอันอิหยังออกยอดเนาะจ้ะ เขาเอิ้นยอดผักหวานเนาะจ้ะ โอ้ย ป่งดีดี ออกยอดดีดี กินนำก็บ่ทันดอกพี่น้อง ปลูกไว้ในสวนลำไยลาว สวนลำไยลาวก็มี 11 ต้นพุ้นเด้พี่น้อง ลำไยนี่ มื้อตอนนี้ที่ไคซ่านำมาเผยแพร่อยู่มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 14 กุมภาเนาะจ้ะ กะยายบอกว่าอีกประมาณ 4 เดือนก็สิได้เก็บลำไยกิน กินจนได้ขายพุ้นแหละพี่น้อง แต่ละต้นของลาวน่ะดกมาก นี่ก็เป็นภาพน้องสาวหล้าเนาะ กำลังเก็บผักหวานสิเอาไปต้มใส่ปลาข่อใหญ่แหละพี่น้อง ใส่มดแดง ความสุขบ้านๆ ตามภาษาเนาะ พ่อกะบ่ได้อยู่ดอกพี่น้อง ลาวเสียไปแต่หลายปีแล้ว แต่ไคซ่ากับพี่น้องก็บ่ได้ปล่อยปละละเลยแม่ดอกจ้า ก็คอยดูแลซัพพอร์ตลาว ให้อยู่ดีมีความสุข คุณยายก็ภูมิใจนำเสนอ ผู้ใดสนใจสั่งลำไยก็สามารถติดต่อได้เด้อจ้ะ เพราะว่าจะมีลำไยหลายหลายอยู่อีกประมาณ 4 เดือนเนาะจ้ะ ประมาณเดือนพฤษภานะ เมษาพฤษภานี่ลำไยจะสุกให้ได้กินแล้วจ้ะ ก็สามารถคอมเมนต์ใต้ภาพได้เด้อจ้ะ ใต้คลิป ก็จัดส่งได้ให้น้องสาวหล้าเพิ่นหารายได้ให้ยายเนาะจ้ะ พอลาวได้มีรายได้พิเศษ คุณยายมักเบิ่งหมอลำเนาะจ้ะ หมอลำอยู่ไสกะลูกสาวหล้าพาไป พอลาวได้ค่าตั๋วเบิ่งหมอลำ <laughs> ก็ประมาณนี้ล่ะจ้ะ ไคซ่าคิดว่าเนาะ ตราบใดที่เฮามีความฮักเพียงพอนะพี่น้อง มันสามารถต่อสู้อุปสรรคไปได้ทุกอย่าง ไคซ่าเกิดมาในครอบครัวที่มีพื้นฐานบ่ดีเด้ บ่มีต้นทุนหลายคือเพิ่น สมัยไคซ่าจากบ้านมาเฮ็ดงานเนาะ พ่อแม่ก็อยู่เฮือนต่อเหล้าแหมพี่น้อง เฮือนต่อเหล้า ที่นอนก็บ่มี นอนสาดนอนหยัง เกิบก็บ่มีใส่ เฮามีพื้นฐานบ่ได้ดีคือคนอื่นเนาะพี่น้อง แต่สามารถต่อสู้มาได้ฮอดทุกมื้อนี้ เพราะความฮักเนาะ ความฮักที่เฮามีให้พ่อแม่กับคนรอบข้าง อยากให้เขามีอนาคตที่ดีขึ้นไป ไคซ่าก็ต่อสู้มาจนฮอดปัจจุบัน แล้วก็ยังคอยซัพพอร์ตดูแล อยากให้เพิ่นมีความสุข นี่ก็เป็นสวนลำไยเนาะ ก็ถึงเวลาที่ต้องเดินทางกลับมาต่อสู้อีกแล้วเด้พี่น้อง นี่เครื่องก็ขึ้นเที่ยงคืนเนาะจ้ะ กับตราบใดที่เฮายังมีชีวิตอยู่เนาะจ้ะ เฮาก็ต้องทำ ต้องต่อสู้ทุกคน เพื่อปากท้องของตัวเองและคนรอบข้างเนาะจ้ะ สวัสดีวันแห่งความรักเนาะจ้ะเนาะ